แล้วก็ตามเก็บลูกน้องทีละคนครับกระทืบเข้าไปครับชกเข้าไปกระทืบเข้าไปชกเข้าไปจนทุกคนเนี่ยสลบเหมือดไปหมด หนุ่มหน้าเห่ยหัวใจเหล็กครับเขียนโดยอาจารย์ทาคาชิฮาโมริครับคือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ 15 ปี ชื่อคุซาตาริมาซาโอะครับเป็นเด็กติ่มนิสัยเรียบร้อยรักสงบไม่เคยมีเรื่องมีราวหรือชกต่อยกับใครแล้วก็ไม่เคยจีบสาวด้วยวันๆก็นั่งเหม่อลอยนั่งมองสาวไปเรื่อยครับรูปร่างสูงใหญ่มากครับสูงประมาณ 185 เซนติเมตรร่างกายกำยำแข็งแรงดู perfect เกือบทุกอย่างแต่ทว่าน่าเสียดายที่หน้าตาของเขาดันเหมือน กอริลลาด้วยเหตุนี้ครับมาซาโอะจึงได้ฉายาว่ากอริโอะแล้วมักจะถูกเพื่อนๆในห้องเนี่ยรังแกอยู่บ่อยๆอาทิเช่นเป็นคนรับใช้ ขัดลูกบอลกับรองเท้า วิ่งซื้อของแล้วโดนจ่ายเงินด้วยกระดาษเปล่าแต่ถึงแม้ว่าใครจะรังเกียจหรือว่ารังแกกอริโอะแต่อย่างไรครับก็มีคนคนหนึ่งครับที่คอยคุ้มครองปกป้องกอริโอะเสมอมาเขาชื่อซาโตชิครับ ซาโตชิเนี่ยเป็นเพื่อนรักครับคบกันมาตั้งแต่เด็กรักกันมากครับแล้วก็คอยเป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจแนะนำการจีบสาวให้กอริโอะด้วยครับและแล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงเมื่ออาจารย์ที่ปรึกษาสาวสวยคนใหม่ที่ชื่อมิโกะเนี่ยเข้ามาสอนกอริโอะเห็นหน้าอาจารย์ครับสวยมากก็เลยหลงไหลครับทำหน้าเหมือนลิงบ้ากามครับ อาจารย์มิโกะเห็นกอริโอะเนี่ยถูกรังแกทุกวันถูกซ้อมทุกวันครับทนไม่ไหวก็เลยเข้าไปแนะนำให้กำลังใจครับให้กอริโอะเนี่ยลุกขึ้นต่อสู้แบบลูกผู้ชายอยู่มาวันหนึ่งครับโกริโอะได้นัดเดทกับนักเรียนสาวคนหนึ่งครับที่นัดเจอผ่านทางแชทเธอชื่อนามิโกะโดยมีซาโตชิคอยตามไปด้วยครับหลบหลังพุ่มไม้คอยโบกไม้โบกมือส่งสัญญาณให้โกริโอะเนี่ยรู้ถึงวิธีการจีบสาวในระหว่างที่โกริโอะกำลังจีบสาวครับกำลังพอดรักกันอยู่กำลังหยอดคำหวานนะครับเออเอออาอาครับตอนนั้นเองครับก็มีอันธพาลแก๊งหนึ่งครับที่ชื่อว่าแก๊งเรดแก๊งเรดเนี่ยออกอาละวาดตามแถวนี้อยู่บ่อยๆครับแล้วตอนนี้แก๊งเรดก็พุ่งเข้าไปหาเพื่อนคนหนึ่งของซาโตชิเพื่อจะไถเงินซาโตชิเห็นท่าไม่ดีครับเลยวิ่งเข้าไปช่วยเข้าไปขอร้องครับไปเจรจาแต่ว่าหัวหน้าแก๊งเรดเนี่ยไม่พอใจก็เลยชกใส่หน้าซาโตชิไปหนึ่งทีครับจนคว่ำเลยครับซาโตชิเนี่ยเป็นคนสู้คนครับไม่ยอมแพ้ก็เลยเข้าไปช่วยไปต่อสู้ครับจนโดนแก๊งเรดเนี่ยเล่นจนอ่วมเลยครับ ขณะนั้นเองครับโกริโอะครับกำลังแหม่สวีทมากเลยครับเหลือบไปเห็นนะครับซาโตชิเนี่ยโดนรังแกลูกผู้ชายครับเพื่อนรักเพื่อนมากครับยอมไม่ได้ โมโหสุดขีดครับเลยวิ่งเข้าไปหาแก๊งเรดครับเพื่อไปขอโทษ แน่นอนครับโกริโอะไม่สู้คนอยู่แล้วครับงกหัวประงบประงบเพื่อขอโทษหัวหน้ากลุ่มแก๊งเรดหัวหน้าแก๊งเรดเนี่ยก็มองโกริโอะด้วยสายตาที่เหยียดหยามดูถูกมากแล้วรัวหมัดใส่ไม่ยั้งครับกระทืบเข้าไปครับจนโกริโอะเนี่ยสลบเหมือดแล้วหลับไปจากนั้นครับหัวหน้าแก๊งเรดเนี่ยก็หันไปหาซาโตชิแล้วรู้ว่าซาโตชิเนี่ยเป็นนักบอลโรงเรียนจึงเกิดความสะใจอยากจะแกล้งเล่นครับก็เลยให้บรรดาลูกน้องเนี่ยล็อกตัวไว้แล้วตัวเองก็จะกระทืบหักขาซาโตชิแต่ทว่าในจังหวะนั้นครับโกริโอะที่หลับไหลอยู่ครับก็เลยลุกขึ้นมาและเอาตัวเข้าขวางเอาไว้ทุกคนตะลึงครับบรรยากาศเงียบสงบครับตกใจครับว่าโกริโอะเนี่ยตื่นมาได้ยังไง จากนั้นครับโกริโอก็ลุกขึ้นมาครับแล้วก็ซัดหัวหน้าแก๊งเรดจนขมำแล้วก็ตามเก็บลูกน้องทีละคนครับกระทืบเข้าไปครับชกเข้าไปกระทืบเข้าไปชกเข้าไปจนทุกคนเนี่ยสลบเหมือดไปหมดความจริงก็เลยปรากฏครับว่าโกริโอที่ไม่เคยสู้คนมาก่อนเนี่ยเวลาถูกคนอื่นรังแกจนจนมุมครับเขาก็จะดึงเอาพลังแฝงออกมาใช้ได้ครับเหตุการณ์ในวันนี้ครับนามิโกะประทับใจโกริโอมากจึงชวนโกริโอเนี่ยนัดเดทรอบ2โกริโอก็ดีใจมากครับเพราะว่าเขาเกิดมาเนี่ยไม่เคยจีบใครติดสักคนหนึ่งเลยครับวันรุ่งขึ้นครับขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยเดินเที่ยวอยู่ในตลาดนะครับก็มีกลุ่มนักเลงกลุ่มหนึ่งครับหัวหน้าแก๊งชื่อคาซาฮาระเป็นหัวหน้าแก๊งลิงพิษซึ่งเป็นแฟนเก่าของนามิโกะไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ คาซาฮาระเนี่ยตรงเข้ามาหาเรื่องโกริโอครับโกริโอก็งงๆครับอะไรวะเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเนี่ยไม่รอช้าครับคาซาฮาระนะครับทำตาเยาะเย้ยครับหาว่าโกริโอนี่หน้าเหมือนลิงจริงก็เหมือนลิงนะแล้วตรงเข้าไปครับซัดโกริโอจนล้มลงไปครับความจริงนามิโกะเธอไม่ได้ชอบโกริโอแต่อย่างใดคือแต่ก่อนที่เจอคาซาฮาระเนี่ยครับนามิโกะเธอก็มีแฟนอยู่หนึ่งคนครับและขณะที่เดินเที่ยวกันอยู่ครับก็มีพวกกลุ่มอันธพาลเข้ามาลวนลามเธอแต่แฟนเก่าของเธอครับกลับวิ่งหนีไปไม่ช่วยเธอเธอจึงจำฝังใจครับแล้วคิดว่าโกริโอเนี่ยคงจะเหมือนแฟนของเธอแต่ถ้าว่าโกริโอนั้นได้เคยสัญญาบางอย่างกับเธอเอาไว้ ฉันจะปกป้องเธอเองโอ้โหเจ้าลิงจากนั้นครับโกริโอที่หมดแรงคุกเข่าอยู่ลุกขึ้นมาแล้วก็ชกใส่หน้าคาซาระไปหนึ่งหมัดครับจนล้มแล้วก็กระทืบเข้าไปครับจนสลบเหมือดแล้วก็เดินจากไปอย่างเท่ๆหลังจากที่โกริโอเนี่ยล้มทั้งสองแก๊งลงได้ครับชื่อเสียงโด่งดังยาวไกลมากครับทำให้นักมวยอาชีพอันธพาลนักเลงยากูซ่าเนี่ยครับต่างเข้ามาท้าต่อสู้ครับตามหาตัวกันให้ควักครับเขาล่ำลือว่าเมืองนี้เนี่ยมีปีศาจโกริโอได้ฉายาว่าเป็นปีศาจแห่งเมืองครับแต่โกริโอนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับก็เรียนหนังสือไปอะไรไปนะครับจากนั้นครับนักมวยอาชีพต่างๆเนี่ยก็พากันเข้ามาถามหาโกริโอครับเช่นซาวาโมรินักมวยจากญี่ปุ่นเจสันจากอเมริกาและคิอิจิจากบราซิลพอเจอตัวโกริโอเนี่ยก็เข้ามาต่อสู้ครับโกริโอก็งงๆครับวิ่งหนีบ้างอะไรบ้างครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมไปต่อสู้ด้วยครับเพื่อป้องกันตัว แล้วก็ถูกอัดจนเละครับเพราะว่าโกริโอเนี่ยไม่ใช่นักมวยครับแต่ก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเลือดไหลจนตาปูดได้ครับนาวันเข้าครับโกริโอก็เริ่มชินแล้วครับแล้วก็บอกกับตัวเองว่าชาตินี้จะไม่หนีอีกต่อไปแล้วเรื่องราวถึงความแข็งแกร่งของโกริโอก็ไปเข้าหูผอ.อิชิดะครับซึ่งเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการต่อสู้เขาก็เลยมาทาบทามโกริโอครับไปเป็นนักมวยอาชีพโกริโอก็ตกลงก็เข้าไปซ้อมมวยก็ไปแข่งขันตามเวทีต่างๆแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันครับสุดท้ายก็ได้เป็นตัวแทนญี่ปุ่นไปแข่งขันระดับโลกครับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมีข้อคิดที่ดีๆแฝงอยู่นะครับเขาสอนให้คนที่ถูกบูลลี่ถูกรังแกหรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งด้อยค่านะครับให้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านจงฝันดีครับราตรีสวัสดิ์